หนูก็คุยเขาถามอะไรก็ตอบ
อ่าถามคำตอบคำ
ใช่
เหมือนเหมือนกูนี่แหละใช่ไหมกูตอนเนี้ยนะเหมือนเหมือนกูนี่แหละใช่ไหมเรื่องภาษาญี่ปุ่นอะ
แล้วเขาก็ไปเอง
ใช่ไหมเราก็เราก็รู้มาตั้งแต่เด็กอะ
ผมไม่รู้จะเป็นคำคำไป
คำว่าอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
โสด on sale อี พี นี้พี่อาร์ตครับเขาบอกว่าเราจะพาสาวสวยเนี่ยมานั่งคุยกันอีกแล้วแล้วต้องบอกว่าสาวสวยคนนี้เนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่เรามีแขกรับเชิญมาน้องคนนี้เขาบอกเขาไม่เคยมีแฟนด้วยนะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยกับแขกรับเชิญเราสายหูฟังคุณไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
สายคุณขาดปะเนี่ย
คุณอยู่ในยุคไหนเนี่ย นี่มันหูฟัง wireless ฮะ มันคือ
มันคืออะไรฮะ
HyperX Cloud Alpha Wireless ท่านผู้ชม
อ่ะเราเปลี่ยนรายการฮะ จากโซนเซลฮะเป็นรายการเซลเฉยๆเลย
อยู่ได้สามร้อยชั่วโมงเขาบอกงี้
แบตเตอรี่อะนะ
แบตเตอรี่อยู่ทนอยู่สามร้อยชั่วโมงแล้วก็สำคัญคือเล่นเกมได้เนี่ยยาวนานกว่าหนึ่งสัปดาห์โดยที่ไม่ต้องชาร์จฮะ ไม่ใช่ทนนะฮะสายชาร์จหาย
ทำไมฮะ
ถือว่าแจ๋วนะสำหรับการทนทานที่แบบอยู่ได้เป็นแบบสัปดาห์อย่างเงี้ยชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ยาว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกถึงความสบายนึกถึงข่าวอ่ะ
นึกถึง
โอ้โหลูกค้ารักตายเลย
ถือว่าคุณมาเฉียบฮะ
ฝากด้วยละกันโอเคอย่างที่บอกฮะโสดเซล
ครับ
อี พี นี้ อี พี ที่เก้าเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องสดใสสดใส
ไบมอน
Baimon กันดีกว่าครับ
นะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อ Baimon นะคะ ชื่อจริงนิชนันท์ภัทรพิทักษ์ค่ะ
อ๋อ Baimon เนี่ยคุณแม่เขาบอกไหมว่าที่มาที่ไปชื่อมาจากอะไร
เออ เคยถามไหม
พี่สาวชื่อพี่ไหม แม่ชื่อแพร แล้วก็ Baimon เป็นอาหารของไหม แล้วก็ไหม
อ่า
ทำผ้าแพร
อ๋อ
โอเคพี่ลืมเนี่ยแพ้แล้วแต่รู้แค่ว่ามันเป็น story ของ
เป็นเป็น
ใช่
ครอบครัว
สายแบบว่าผ้า
เออเฮ้ยแต่น้อง Baimon เป็นคนยิ้มน่ารักนะเป็นคนยิ้มน่ารักนะเขาแบบ
สายแบบผ้า อืม ไม่น้องเขาดูแบบว่าดู น่ารัก
เอาโอเคเดี๋ยวมาถามเรื่องส่วนตัวกันนิดนึงเพราะว่าตั้งพูดตรงๆนะท่านผู้ชมน้องใบหม่อนด้วยพี่อาร์ตอันนี้ถือว่าเรียบร้อยที่สุดตั้งแต่เราทำมาเก้า
เออ
อี พี
จริงๆน้องอาจจะไม่เรียบร้อยก็ได้แต่น้องเก่งอยู่ตอนนี้
ปกติเราเป็นคนแบบไหนน้องใบหม่อนร่าเริง
เออ ชิวๆไหม
อืม
ชิวๆ
เป็น เออ
กูตั้งใจเลยกูตั้งใจเลยกูตั้งใจเลย
เอาเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะเวลาเราอยู่กับเพื่อน
เออเราอยู่กับเพื่อนอ่ะเพื่อนสนิท
เป็นอะไรอยู่ เพื่อนสนิท
เรารั่วไหมเราเคยรั่วไหมลูก
มีเพื่อนไหม
มีดิโอ้โห
มีนะเออ
ปกติเรารั่วไหมลูกเราอยู่กับเพื่อนเรารั่วไหม
ก็มีบ้างเวลาแบบว่า เวลาทุกคนแบบว่าสนุกมาก
ผมถามต่อ
เราจะ slow life
คุณ พ่อคุณแม่คุณห่วงคุณไหม
ๆ คุณพ่อคุณแม่ห่วง
ห่วงนั่นไงอ่ะ
แต่อยากให้มีแฟนเนี่ยได้ยินมาอย่างนั้น
เหมือนเขากลัวลูกหาแฟนไม่ได้มากกว่าเพราะพี่สาวก็อาการหนักเหมือนกัน
เอ้า
อ่ะไปไกลแล้วกู
มันเป็นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาลงลึกเดี๋ยวเขาเออ
ไปพี่สาว มันยังไงมันยังไงลูกมันยังไงวะลูกโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยหรอ
หมายถึงว่าเออ
ใช่อะไรประมาณนั้น
แล้วไปหมอนโลกส่วนตัวสูงไหม
ก็ก็สูงอยู่
มีคนเข้ามาจีบไหม
วันวันหนึ่งก็คือดึงดาวอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
มีเออ เอ้ย อันนั้นเขาเรียกเมายาไอ้สัตว์มีคนเคยเข้ามาจีบไหม
มีบ้างนานๆทีค่ะ
นานๆที
ผมขอดูน้องจากข้างหน้าอีกที
คุณแม่แบบห่วงไหมแบบเฮ้ยเขาเป็นใครทำไมถึงมาคุยมี feel อย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ได้ feel นั้นนะคะเพราะว่าหนูกับพี่สาวเป็นคนแบบมีอะไรก็เล่าให้แม่ฟังก็เล่าให้
อ่า
อืม
ฟังแบบตลกตลกอะไรอย่างงี้มั้ย
อ่ามีหนุ่มมาจีบมีหนุ่มมาคุยอะไรเงี้ยอ่
ใช่
ก็คือแชร์ข้อมูลกันเวลามีใครเข้ามา
า อ๋อตามข้อมูลที่เราได้จากทีมงานมาเนี่ยน้องไม่เคยมีแฟนนะฮะพี่อาร์
หมายถึงว่าไม่เคยคุยกับใครเลยหรือแค่ไม่ได้นับว่าเป็นแฟน
ไม่เคยคุยกับใครในแง่นั้น
อ่าไม่เคยคุยไอ้เหี้ยถ้าไม่เคยคุยกับใครจะบ้าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่
ตอบดีน้องไม่เคยคุยกับใครในแง่นั้นในแง่แบบอ่ะความรักในแง่เป็นแฟน
ในแง่ที่จะเป็นแฟนจะจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้
แต่มีคนเข้ามาคุยถูกต้องป่ะที่น้องใบหม่อนบอก
มีบ้างค่ะ
แต่เราเลือกจะตัดโอกาสหรือเราคุยแต่เรารู้สึกเราไม่ชอบเขาเราเลยไม่ได้คุยกับเขาต่อ
หนูก็คุยเขาถามอะไรก็ตอบ
อ่าถามคำตอบคำ
ใช่
เหมือนเหมือนกูนี่แหละใช่ไหมเหมือนกูตอนเนี้ยนะเหมือนเหมือนกูนี่แหละใช่ไหม
แล้วเขาก็ไปเอง นี่เลยแบบนี้เลย แล้วเขาแล้วเขาก็หายไปเองความหมาย
ใช่ค่ะ
โอ
ไม่แปลกใจเลย
้ น่ารักสดใสแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยน้องใบหม่อนเรียนอยู่ที่ไหนครับ
อืม
เรียนอยู่ที่มอกรุงเทพค่ะ
อ๋อมอกรุงเทพคณะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
เลือกเอง
เลือกเอง
ทำไมถึงเลือกคณะนี้ครับ
เออ
ไม่รู้ค่ะเลือกมั่ว
สวย
อ้าวสวยตามเพื่อนไหม
ตามเพื่อนไหม
ๆไม่มีเพื่อนค่ะไม่มีเพื่อนค่ะ
สวยฮะ
เพื่อนในชีวิตเราตอนเนี้ยที่เวลานั่นก็คือโทรหาได้ชวนไปเที่ยวได้เนี่ยมีกี่คน
สามสี่คน
สามสี่คน
สามสี่คนซึ่งเป็นผู้หญิงหมดเลยเนาะถ้าผู้ชายจะตบผู้หญิงแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
ผู้หญิงใช่ไหมลูกผู้หญิงหมดเลยใช่ไหม
ผู้หญิงหมดเลย
เออผู้หญิงหมดเลยนะแม่อยู่โกรธผมนะแม่
แบบว่าชิลแบบไปคาเฟ่ไปเที่ยว
เออ
ไปค่ะ
แล้วไปกับใครไปกับเพื่อนพวกนี้หรือไปกับคุณคุณแม่คุณพ่อหรือไปกับครอบครัวครับ
ไปกับเพื่อนมากกว่า
อืมเนาะสยงสยามอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมโอเคโอเค ปัจจุบันนอกจากเรียนแล้วมีทำอะไรอีกบ้างไหมครับน้องใบหม่อน
มีทำสตรีมเมอร์แล้วก็อยู่วง Paintbrush
อืม
Paintbrush ตอนนี้คือวงที่เราแบบทำหน้าที่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นมันเป็นประมาณประมาณไหนสไตล์เพลง
เอ่อวง Paintbrush เป็นวงไอดอลที่ทำร่วมกับทางญี่ปุ่นค่ะ ก็มี
เออ
ทางญี่ปุ่นมีนัสกิฮาราดะซังที่เป็นคนทำเพลง Summertime ไอ้คิมิโนโตริโกะ
อ๋
อ่
เป็นเป็นโปรดิว
อ
า
เซอร์ให้แล้วก็ฝั่งไทยก็มีพวกพี่ๆค่ายอิน
อ่าอ่า
อ่า
ดี้
อ่าโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าคือเอาง่ายคือเราออกมาจากสังกัดเก่าเราก็ยังเดินเส้นทางของนักร้องนักแสดงอยู่ถูกไหม
ใช่
เราชอบร้องเพลง
เออ
ชอบค่ะแต่ว่าร้องไม่เก่ง
เออดีลูกเอ้ย
แล้วแล้ว แล้วแล้วเก่งด้านไหนเต้น
เต้น
ก็ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งค่ะ
ว้าว งานอดิเรกดีกว่าใบหม่อนงานอดิเรกน้องใบหม่อนทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นเรียบร้อยแบบนี้
อืม
นั่งดู YouTube บ้างอ่านการ์ตูนแล้วก็
อ่า ครับ
มีวาดรูปบ้างค่ะ
ครับ
อ่ะเห็นเขาบอกว่า
อืม
Japan Streamer นี่คืออะไรคือดูชอบดูเหรอ
ใช่ค่ะชอบดูสตรีมเมอร์ญี่ปุ่น
นี่เราฟังภาษาญี่ปุ่นออก
ก็ฟังออก
อ่ะอยากจะถามอยากจะถามน้องเขาอยู่แล้วแหละเรื่องภาษาญี่ปุ่นอ่ะใช่ไหมเราก็เราก็รู้มาตั้งแต่เด็ก
พอรู้เรื่อง ผมไม่รู้จะเป็นคำคำไป
คำว่าอะไรบ้าง
อย่าเลยดีกว่า
<laughs> อะไรวะ
อันนี้แต่ว่าคือหมายความว่าเราสามารถที่จะฟังพอรู้เรื่องพอจับใจความได้ถูกไหมอ่ะ
อืม
ใช่
สมมติพูดมาสักสิบเราอาจจะเข้าใจสักประมาณหกหรือเจ็ดประมาณอย่างนั้นแล้วพูดออกไปได้ไหมพูดภาษาญี่ปุ่น
ประมาณ อืมน้อยกว่าฟัง
อ๋
อ๋อโอเค
ฟัง
อคือ
เยอะ
น้องน้องดูไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าน้องหม่อนดูแบบดูเรียบร้อยมากกว่าแต่น้องหม่อนเป็นคนน่ารักนะเว้ยอันนี้ผมบอกให้จริงๆผมบอกให้
แบบที่ที่ที่ฟังฟังมาเนี่ย อ่ะ จริง เป็นคนดูมีเสน่ห์
อีกหนึ่งเรื่อง แล้วถ้าเล่นเรื่องเกมมันเล่นไหมฮะในงานอดิเรกคือดูหนังเมื่อกี้แบบดูสตรีมเมอร์เกมเล่นไหม
อืม
ช่วงหลังมีเริ่มเล่น Apex นิดนึง
Apex Legends
Apex Legends ก็เริ่มดู
ใช่
hardcore ขึ้นนะจากเกมอื่นๆที่ลงมาเนี่ย Fall Guys
เนี่ยเราเห็นว่าลง Fall Guys Dead by Daylight หลังๆเริ่ม
Dead by Daylight
hardcore ขึ้นนะลูกนะ
Apex Legends เล่นได้ใช่ไหม ไม่ค่อยได้เท่าไหร่กูรู้สึกเกมมันเร็วว่ะมัน hardcore นะมันยิงโอ้โห
<laughs> เออ มัน contrast กับบุคลิกลูกมากเลยนะลูกนะคุณอ่านการ์ตูนแนว บี แอล อะไรคือ บี แอล ฮะ What the fuck
บี แอ ลย่อมาจาก
What the heck
Boy Love ค่ะเป็นการ์ตูนแบบว่า
อ๋อ
Boy Love ใช่ค่ะ
วายวายหน่อย
อ๋อ
Boy Love
Boy Love ก็คือ
ก็ ผู้ชายชอบผู้ชาย
อ๋อ
เป็นสายจิ้นวายวายสายวาย
อ่ะแล้วที่เที่ยวล่ะอย่างเราเงี้ยใบหม่อน character แบบเราชอบเที่ยวอะไรไหมในกรุงเทพเที่ยวไหมหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวมีสถานที่ไหนที่ตัวเองชอบไปไหม
เขาบอกว่าหนูชอบเที่ยวคาราโอเกะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่สายเดียวกับพี่นะ
ชอบ
เฮ้ยไป
คาราโอเกะ
มันคนละแนวโอ้โหเดี๋ยวกูปานี่ มันคนละแนวกันคาราโอเกะมึงคือมันต้องมี
พี่แม็กก็ไป
drink ด้วย
ผมไปกับผู้บริหารประจำเลย
ดีนะกูไม่ได้เป็นฝ่ายบริหาร เราชอบคาราโอเกะแบบไหนแบบหยอดตู้งี้ไปร้องเพลงงี้กับเพื่อนยัง
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเป็นไงเป็นไง
ไงยังไง
มันเป็นคาราโอเกะแบบพวกคาราโอเกะญี่ปุ่น
อ๋
อ๋
ใช่
อคาราโอเกะญี่ปุ่นขยายความเลยอยู่ยังไง
อ เออมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันเป็นตู้หรือมันเป็นอะไรลูก
ที่ที่ไปประจำที่ชอบ
มัน
เออที่
ช่วงก่อนโควิดมันจะมีที่ที่ชื่อว่า
อ่า
ไม่ชอบไหมความของใช้ความคิด
ขอโทษแทนแทนน้องพี่ด้วย
เออ
มันออกแนวกวนตีนน้อง
ที่มานากิเนโกะมันจะอยู่ตรงดองกี้ที่ทองหล่อ
อ๋อ
อ่าเป็นโซนญี่ปุ่นเขาใช่ไหม
แต่ว่า ใช่แต่มันดูเหมือนว่าปิดไปแล้ว
โอเคอ๋อ
ไปกับใครเวลาไป
เอา
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ไอ้ใบบอล นี่เป็นลูกกูตีตายหมด
ที่ผมถามแล้วเพราะว่ามันมีสิทธิ์ไปคนเดียวแล้วตรงเนี้ย ไปคนเดียวจริง
ใช่อ่าโอเคเขาเขามีมาไว้ก่อนจะไปพูดคุยถึงสเปคหนุ่มๆความรักกันบ้างเพราะผมก็อยากรู้นะว่าสไตล์น้องใบหม่อน
อ่ะ ครับผม เออจะชอบแบบไหน
มัน feel ไหนวะ นะฮะหรือมันจะต้อง
ถึงจะมาแบบทำให้รู้สึกแบบประทับใจ
<coughs> ผมอยากรู้เรื่องนี้ก่อนวีรกรรมในวัยเด็ก
อืม
เขาบอกว่าเคยมีคนโทรมาสารภาพรักแต่ไม่ได้ตอบกลับไปเนี่ย เพราะแปรงฟันอยู่ไหนเล่าสิลูกถามจริงไอ้ผู้ชายก็เป็นบ้าไปเลยดิ
<laughs>
คือต้องปฏิเสธ
คือโทรมาสารภาพรัก
ใช่ค่ะเขาเป็นแบบเหมือนเป็นเพื่อนดูไม่ออกเลยว่าเขาชอบอยู่ดีๆวันนั้นเขา
เขาโทรมาสารภาพ
ตอนแรกเขาก็ทักมาก่อนแบบถามแบบมีแฟนหรือยังแบบว่าชอบใครไหมอะไรอย่างนี้หนูก็งงว่าถามทำไม
อืม
อืม
แล้วเขาก็
อืม
อืม
แบบพยายามจะโทรมาตอนแรกแล้วหนูก็แบบโทรมาทำไมก็ตัดสายตัดสายไปแล้วก็เลยเข้าไปแปรงฟันแล้วเขาก็แบบให้รับให้รับก็เลยรับแต่ว่าแปรงฟันอยู่แล้วเขาก็
อ่ะ อ่า <coughs> สารภาพซะ
สารภาพมาแต่ว่า
ก็สภาพนี้แฟน
ใช่ ก็ไม่
อ่า
ก็ฟัง
ได้ตอบ
ไม่ตอบ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้ตอบ
แล้วเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นน่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็
แล้วเขาก็วางไป
แล้วก็วางไปแล้วก็บอกว่าแปรง
ใจเราทำด้วยอะไรลูกเธอพี่ถาม แล้วขี้ลืมหนักมากนี่คือจริงเหรอครับขี้ลืมหนักมาก
จริงค่ะ
ประมาณไหนฮะยกตัวอย่างหน่อย
เออ
ตอนนั้นจะเอา Nintendo ไป stream ที่ที่หอแต่ว่า
อืม
อืม
เอาแบบเอา dock อะไรอย่างงี้ไปต่อแต่ว่าลืมเอา Nintendo ไปหรือว่าแบบว่าแบบว่าจะใช้เมาส์แล้วก็เอา ยู เอส บี เสียบเมาส์ไปแต่ว่าไม่ได้เอาเมาส์ไปพอกลับบ้านไปเอาเมาส์ก็แบบ <laughs> ลืมอะไรทุกอย่างไปหมดเลย
อ่า
หนักอยู่เหมือนกัน
คุยเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าผมเนี่ยอยากรู้มากเลยให้ตายเถอะโรบินฮูด
เออ
เราเนี่ยแน่นอนปัจจุบันโสดไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่คิดจะต่อความสัมพันธ์ด้านนี้กับใคร
ผม ผมสนใจแค่คำว่ามีแค่ตอบตามมารยาทนี่หมายความว่าไง
เออ
อ๋อเวลาแบบมีคนทักมาคุยอะไรอย่างนั้นก็ก็แค่
เหมือนทักมาจีบมาพูดง่าย
ใช่ค่ะ
อ่ะเราก็เลยบอกว่ามีแฟนแล้ว
เออสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ก็ก็แบบ เวลาเขาสวัสดีมาหนูก็สวัสดีกลับแบบเขาถามแบบทำ
อ่า
กินข้าวหรือยัง
อะไรอยู่ก็ตอบใช่ก็ตอบ
นอนหรือยัง
ใช่
อ่า
ก็ตอบ
อ๋อแค่ตอบเป็นมารยาทอ๋อคือหมายถึงตอบแบบตอบพูดคุยอ่า
อ่าถามคำตอบคำอะเอาง่าย
แต่ไม่ได้คิดอะไรถูกต้องไหมฮะสมสมมตินะสมสมมตินะสมมตินะ
ใช่
พี่เป็นผู้ชายวันนั้นที่เราคุยสมมุติเฉยๆใบมอนทำอะไรอยู่เราจะตอบว่าอะไร
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์นะ
อืม
กินข้าวหรือยัง
เออยังไม่ได้กิน
อย่างนี้เลยนะแค่นี้เลยนะ
เออ
เออ
ไป อ่ะสมมติสมมติต้องเปิดชวนเลยไปทานข้าวด้วยกันไหม
นั่นแหละ เอออ่ะสมมติใบหมอนว่างไหมวันเสาร์ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ไม่ไปแต่ว่าไม่เคยมีคนแบบขนาด
ไม่ไป เอออ๋อ
อ๋อชวนอย่างนั้นแต่สมมติจะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบเราก็ถามคำตอบคำถามคำตอบคำ
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะสมมติแบบ
อ่ะสมมติเราปิ๊งเราปิ๊งเขาเราปิ๊งเขาเลยเราปิ๊งเขาเลย
เออมีแบบที่ชอบมาเลยที่ชอบมาเลย
<laughs> ก็หนูไม่ชอบเขา
ไม่หมายถึงแล้วเรา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หมายเราหมายเราหมายถึงว่าเรา
เออพี่พี่ ถ้าเราชอบเขา
คุณคุณแม่ฮะผมช่วยลูกคุณแม่เต็มที่แล้วตอนนี้แล้วนั่นหมายถึงเราเนี่ยปิ๊งเขาไงเราปิ๊งเขาแล้วเราชอบเขาแล้วไปไหม ไม่ไปนะไม่ไปนะ
เคยชอบใครสักคน เคยชอบผู้ชายไหม
ไม่เคยชอบแบบว่าอยากคบอะไรอย่างนี้แต่ว่าเคย
อ่า
อ๋อ
ชอบแบบ
ไอดอล
มองแล้วแบบอืม
หล่อนิสัยดีสมมุติอะไร
ใช่
แค่นั้น
ชอบอย่างนั้นมากกว่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่ไม่ได้แบบหุ้ยอยากอยากได้จังอย่างเงี้ยไม่มี ไม่มี
ไม่อยากใช้คำว่าอยากได้จัง
ไม่หมายถึงว่าเอออยากได้เป็นแฟนอยากคบอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เอ อเออแบบ
เป็นเพื่อนกับแฟนชอบทะเลาะกัน
กูถามจริง
อ๋
แล้วก็แบบ
อ๋
มันก็
อ
อนี่ไงนี่ไงผมว่าเราไปประจำ
อะไรไม่รู้
feel อย่างนี้มากกว่า
มันมีความง้องแง้งมีความงี่เง่าที่เราเห็นแล้วเรา มีอย่างนี้ก็ไม่มีดีกว่าอย่างนี้ เอามาออกรายการนี้ทำไมวะเอ้ยเลิกเว้ย
อืม เฮ้ยแต่เฮ้ยสนุกตอนเนี้ย
ถ้าวันหนึ่ง คนที่เข้ามาจีบไม่ใช่ผู้ชายอ่ะโอเคใช่ไหมคือหมายว่าเปิดใจที่จะคุย
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงแต่เราชอบผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย ก็คือน้องโอเค
อ๋ออ๋อในมุมมองที่พี่อาร์ตถามเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดมีอ่ามีมีผู้หญิงมาจีบเราก็คุย
อ่า
อ๋อ
ได้ถูกต้องไหมเราก็คุยได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราชอบผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ใช่ค่ะ
เออใช่
ไม่ใช่อย่าง
ใช่
ใช่ใช่
นั้นน่าโอเคนี่เคลียร์
หมายถึงมีโอกาสมีโอกาส
คือหมายถึงก็คุยได้ ก็คุยได้แต่คราวนี้มันก็อยู่ที่อนาคตว่าคุยกันแล้วคลิกกันหรือเปล่าสมมติอ่ามุมมองความรักก็ดีนะผมว่ามันก็ถูกต้องว่าแบบเอ้ยจะต้องมีเวลาให้กันแต่ก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้ซึ่งกันและกันคบแล้วสบายใจไม่ได้มาสร้างความลำบากใจให้กัน
เออ บางทีก็มี ใช่ อืม
ก็เหมือนความรักที่แบบทุกๆคู่ต้องการต่อ
ประมาณอย่างนั้น อ่ะแต่เขาบอกว่าสเปคผู้ชายที่ชอบเป็นผู้ชายใส่แว่น
อ๋อ
เออ
อ่า
อ่า
คุณชอบผู้ชายแว่นอ่าอ๋ออืออ่าเฮ้ยมันภาษาเกาหลีหรือกัมพูชา
อ่า อ่า
อืออาอือ
เออ
ชอบหนุ่มแว่นเห็นก็บอกสเปคคุณเดี๋ยวก่อนนะน้องหม่อนโทษทีนะท่านผู้ชม อันนี้น้องหม่อนเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูล ทีมงานผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมต้องสีดำยาวปานกลาง
ก็พี่เขาถามจบ
ค่อนข้างค่อนข้าง ปานกลางนะถ้ากูจะจีบใบหม่อนเนี่ยกูต้องบอกช่างว่ากูขอยาวแบบปานกลาง
ผมยาวปานกลางในประมาณไหนวะ
ปานกลาง
อ่ะถ้าเกิดชี้ให้มาดู
ไม่คุณอาจจะไม่ชอบผู้ชายลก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 แบบหมายถึงว่าผมยาวๆกูคุยกับใครอะ
ผมสั้นเกรียน อ่า ไม่หมายถึงว่าไม่ชอบผู้ชายผมยาวเกินไปแล้วก็ไม่ชอบผู้ชายที่ไว้ทรงผมเกรียนถูกไหมแบบว่า
ใช่
ตัดตัดสั้นๆอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบสั้นๆอย่างเงี้ย
ผมผมสั้นผมสั้นเออ อ่า
อาจจะชอบแบบสไตล์แบบเนี่ยทรงๆเนี้ยได้หมด
อ่าเอออ๋อ
พอนี่คือยาวพอดี
ใช่
แล้วก็ใส่แว่น
ทรงอะไรอย่างงี้
ก็ก็ถ้าใส่ก็ชอบมากกว่า
ชอบมากกว่า
ผมสีดำเนี่ยก็ต้องต้องอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ก็ชอบผมสีดำมากกว่าแต่ว่าจริงๆก็สีอะไรก็ได้
ต้องตีต้องน่ารักเอาเรื่องเหมือนกันนะสเปคมึงอะ
ก็ไม่ขนาดนั้น
เอาง่ายชอบหนุ่มตีชอบหนุ่มเกาหลีตีอ่าสะอาดสะอ้านรอยสักมีได้แต่ไม่เยอะ
เออ เฮ้ย
อะไรอย่างนี้กูกิฟกูกิฟ
สักแบบนิดๆหน่อยๆเออ
ผมชอบนะการให้ข้อมูลของคุณเนี่ยเจาะได้นะเจาะได้
เจาะอะไร
เจาะได้เนี่ยเจาะได้
เจาะหู
ใช่
ห
อ๋อเจาะหู
ู จมูกคิ้วมาอย่างงี้มีคิ้วมา
จมูกเอาไหมจมูกเทียบ ไม่หมอนมึงค่อนข้างคอนทราสต์เหมือนกันนะจริง
จริงๆอะชอบสไตล์ล็อกเหมือนกันไม่บอกไม่มอนบอก
แต่งตัวยังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้เลยเหรอ
ยังไงก็ได้เลยเหรอ น้องยังไงก็ได้มันกว้างมากเลยนะ
เสื้อยืดเสื้อยืดกางเกงยีนได้
ได้
อ่า
เอางั้นคือแต่งตัวสบายๆไม่ต้องเยอะเออ
อายุล่ะมีกฎมีเกณฑ์ไหมว่าต้องต้องอายุเท่าเราต้องผู้ใหญ่กว่าเรา
ไม่
ไม่มีภาพเลยอะผมว่า
ไม่มี
ไม่มีภาพมืด
แต่แบบไม่ไม่ ไม่ห่างเยอะเกินไป
ไม่ห่าง ไม่ไม่ไม่เด็กไปไม่ไม่แก่ไป
อืมอาชีพมีเกี่ยวไหมฮะต้องต้องมีแบบอาชีพ เป็นแบบไหนแบบนักร้องเหมือนเราหรืออะไรยังไงมีไหม
จริงๆก็ไม่มีแต่พี่เขาถามมา
เออ
อ้าวมึงผิด
อ้าว
อันนี้ผมผิดเหรอ
เจาะจง อันนี้ไบร์ทมันเจาะจงไงคาดคั้น
อ๋อเอาง่ายคือไม่ไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงเรื่องอาชีพอาชีพอะไรก็ได้ขอให้มีงานมีการทำพอ
อ่ะแล้วเราที่แล้วที่เขาคาดคั้นมาเนี่ย
เออทำไมเป็นหมอนักดนตรีเชฟคือเราชอบสามอาชีพนี้
แบบว่าถ้าชอบก็ชอบแบบอาชีพที่แบบว่าดูแบบใช้ความถนัดส่วน
อ๋
ใช้ความรู้เฉพาะ
ตัว
อเฉพาะทาง
หมอเนี่ยเอาไว้รักษาตัวเอง
ใช่หมอนวดที่คุณไปใช่ไหม
เชฟเอาไปทำอาหาร <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ผมชอบคำนี้นะเขาบอกว่าเพราะการจดจ่อทำอะไรอย่างจริงจังมันมีเสน่ห์อันนี้จริงเหรอ
นี่
ใช่
เย็ดเค
นี่นั่งส่องพระ โอ้โห
อาท้าประจันก็มาเอานี้
พิมพ์นี้พิมพ์นิยมเลย
พิมพ์ดินนี่ธาตุดินธาตุดินนี่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดตัวนี้
เออนี่ รุ่นนี้นี่สามแสนต้องมี ไอ้ก็คือจ่อๆไอ้ที่ส่องพระ
นิสัยมีไหมฮะนิสัยต้องขี้อ้อนต้องไม่ใจร้อนต้องมีความเป็นผู้นำ
ก็นิสัยดีแล้วเป็นคนแบบมีเหตุผล
เรามีเหตุผลไหมเราอะ
ก็มีมั้งค่ะ
เราเราเคยทะเลาะพี่สาวไหม
เคยค่ะ
ส่วนมากเรื่องอะไร
บ่อยไหม
ส่วนมากเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วอะแบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันนานมากเพราะว่าพี่สาวอยู่ญี่ปุ่นนานมาก
อ๋อไม่ทะเลาะกันบ่อย
อ๋อ
แล้ว
เอ้าพี่สาวอยู่ญี่ปุ่นเหรอฮะโอ
ใช่
อ้าว พูดมาตั้งนาน
้ กูจะชวนมาออกเทปหน้าใช่ที่อยู่ญี่ปุ่นอ่าโอเคก็นิสัยก็แบบนิสัยดีอะ
อืม
จบ
อันนี้แต่ดี
ไม่งี่เง่า
แต่ทีนี้ก็ต้องอยู่ว่าเข้ายังไงมากกว่า
ผมรอคำถามนี้นะช่วงท้ายๆมานานละ
เออ
ข้อดีในเรื่องของความรักที่คุณคิดว่าถ้าคุณจะมีความรักคือ
คิดว่าเป็นคนมีเหตุผลมั้งค่ะพอมีเหตุผลแล้วก็จะไม่ค่อยงี่เง่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง
จะให้มีเหตุผลนะลูกครอบคลุมทุกอย่างเลย
อืม
ขี้อ้อนไหมอ้อนคุณพ่อคุณแม่ไหมอ้อนพี่สาวไหมเวลาแบบ
<laughs>
feel แบบ ขี้อ้อน
อืมมา
เวลาโทรศัพท์พังอย่างเงี้ย
ไม่ไม่นั่นมันอ้อนเอาของไอสัตว์เดี๋ยวก็ถีบหน้าทีนึง
แม่ค่ะ <laughs>
โอ้กูหมายถึงอ้อนอ้อนแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
แม่ หนูทำโทรศัพท์พัง
คือเราเป็นคนขี้อ้อนถูกไหมครับชอบโดนเซอร์ไพรส์ไหมคุณแม่วันเกิดซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ห่อของขวัญมาให้
อ่ะ
อืม
ชอบไหมชอบแบบโดนเซอร์ไพรส์ไหม
ชอบเลือกเองมากกว่า
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อืม
เฉยๆแต่เรื่องเซอร์ไพรส์สมมุติอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาเนี่ยเข้ามาในฐานะแบบคนรู้จักจะง่ายกว่าปะ
เฉย
เออผมว่า
เพื่อนของเพื่อนพี่ชายของเพื่อน
ใช่ไหม พี่เออเพื่อนของพี่สาว
อ่ะไปถ่ายงานในกองหรือไปอัดเทปหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยมีรุ่นพี่ที่เขาแบบสนใจเราอย่างเงี้ยคือจะคุยง่ายกว่าไหมกับการที่ทักมาในโซเชียล
เออ จะคุยง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าแบบทักเข้ามาแบบไม่รู้จักเลย
เออ
ๆอืม
เราจะเปิดรับง่ายง่ายง่ายกว่าไหม
กลัวไม่เปิดสักทางอะตอนเนี้ย
ถ้าแบบถ้าเขาเข้ามาแล้วดูออกว่าแบบว่าเขาเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ไม่ไม่คุย
คือ การทิ้งแม่งเลยอย่างนี้เหรอ
คือง่ายๆตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักคือกันทิ้งก่อนเลย
ไม่ขนาดนั้น
เข้าเขาดีเลย
เออ
รูปร่างหน้าตาดี
อ่าเอาเหมือนสเปคเราแล้วก็
ดูแลเราดี
อ่ะแล้วสมมติผมให้อีกช้อยนึงด้วย เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ
อืม
ที่เพื่อนคุณบอกว่าเฮ้ยอันนี้เรียนดีนิสัยดี
คนนี้โอเค
เป็นนักดนตรี
<laughs>
อ่ะแล้วเขาก็มาแบบมาแบบโอเคเราก็มาจีบแบบคนมีความรู้ไม่ได้มามาเลื้อนๆสมมติ
อืม
อืมก็
คุยไหม
ก็ก็ได้
เออพี่ก็หายห่วง
อืม ประมาณอย่างนั้น
โอเค อยากให้น้องใบหม่อนฝากถึงช่องทางติดตามหน่อยดีกว่าครับมีช่องทางไหนบ้างตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้วย
ก็มีเพจ Facebook ชื่อ Baimon Baimon baimonnitcha ค่ะ
ตายแล้ว
TikTok ชื่อ
เพจ Facebook ตัวเอง
ใช่ค่ะ เอ้ย
อ่า
เอ้ย อ๋อ ใช่ค่ะ baimonnitcha ไอ จี ชื่อใบหม่อนจุดนิชชา
ครับ
อืม
TikTok ชื่อ แอทใบหม่อนจุดพัดค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะเดี๋ยวขึ้นให้
แล้วก็ Twitter คือ แอทใบหม่อน underscore นิชชา แล้วก็ Twitch ชื่อใบหม่อนพัดค่ะ
แต่ผมว่าน้องใบหม่อนมีเสน่ห์นะผมว่าน้องใบหม่อนน่ะเป็นคนน่ารักครับจมูกสวยมากนะ
อืม อืม
อันนี้จริงๆโอเคครับไปติดตามน้องใบหม่อนได้ในทุกช่องทางที่เมื่อกี้น้องใบหม่อนบอกไปนะครับปัจจุบันก็เรียนอยู่แล้วก็ทำงานด้วย
ครับ อืม
เกี่ยวกับเรื่องเพลงแล้วรวมไปถึงการเป็นสตรีมเมอร์ด้วย
มาวง Paintbrush นะฮะ
อ่าเล่นเกมน่ารักน่ารักตอนนี้เริ่มมีมาเอเปกเนี่ยมาวันแรกกับพวกพี่ใช่ไหมโตขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวแรกกับพวกพี่อ่ะนี่ทีมงานพี่ผู้หญิงเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บไอสัตว์
เออ
แป๊บแป๊บแป๊บผู้หญิงเฮียนี่นี่นี่ โตเยอะเลยวันแล้วพวกพี่อ่ะ
โตทางที่ดีดีกว่านะ
โอเคท่านผู้ชมครับยังไงฝากติดตามน้องใบหม่อนด้วยวันนี้ขอบคุณใบหม่อนมากนะคร
ครั
ขอบคุณ
บขอบคุ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ณครับสนุกมาก
อย่างที่บอกกันไปท่านผู้ชมครับมุมมองความรักก็มีหลายมุมมองนะครับน้องก็อาจจะยังอายุน้อยน้อยอยู่แต่ว่าผมว่ามุมมองของเราเขาดีนะก็คืออย่างที่บอกคือคบกันก็ต้องเข้าใจกัน
อืม เออ
มีเวลาให้กันและก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กัน
มีเหตุผลในการด้วย
นี่คือพื้นฐานของความรักนะฮะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่
ใช่ครับ
อี พี หน้าโซเซลจะเป็นใครฝากติดตามด้วยแล้ววันนี้ไปติดตามน้องใบหม่อนกันด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับน้องใบหม่อนครับ